สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จิตมา Tmotortrip ครับภารกิจของผมวันนี้คือการทดสอบรถเชิงพาณิชย์ที่เป็นไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะทั้งสองคันที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือมินิบัส แปด เมตร แล้วก็เป็นรถบรรทุก truck เลยฮะอันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะทั้งคู่เนี่ยคือใช้แบตเตอรี่ทั้งคู่ใช้ไฟฟ้าล้วนๆเลยฮะระยะการเดินทางก็แตกต่างกันออกไปครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูว่าสมรรถนะของเขาเป็นอย่างไรบ้างของ Nex นะ Next Point นะท่านผู้ชมครับสองรุ่นนี้แม่วันนี้ลองของใหญ่ลองของหนักเลยรถบัสมินิบัส อี วี แล้วก็รถบรรทุก truck เลยฮะเป็น อี วี ด้วยเช่นกันเดี๋ยวไปลองในสนามที่เขาเตรียมไว้ให้ครับ ไปครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็
ลองเร่งดูครับ อ่า ลองไปดู
โอ้โหเนี่ยฮะ
ค่อยๆไปนะ
ไป
ครั้งแรกของเราค่อยๆไป
แม่
ไปครับไปครับ
มาลองขับไฟฟ้าหน่อย <laughs> นี่ครับตัวนี้ก็ เป็นมอเตอร์เดียวคู่หลัง
สี่ร้อยสิบแรงม้าครับ
มา
แรงบิด สามพันห้าร้อย
โอ้โหสุดยอด
รุ่นนี้มันแบตเตอรี่มัน สี่ร้อยยี่สิบสามเก้าหก
ยี่สิบสามจุดเก้าสามป่ะเก้าสามอ๋อ
อ่าประมาณเก้าสาม ก็คือวิ่งได้ประมาณ สามร้อย กิโลครับ
วิ่งได้สามร้อยกิโลครับท่านผู้ชมครับ
เอาไปเขียวแล้ว
นี่ฮะ นี่ฮะ
ลองอัตราเร่งดูครับ
เฮ้ยผมว่า เขา นุ่มนะ
วืดไหมวืดไหม
ขับง่ายนะกดแล้วแบบคันเร่งมาเลยฮะ นี่ฮะ มา
เป็นไงเบรกเบรกมันอาจจะไม่จืดเท่ากับตัวเวคคัมปกติของรถดีเซล
เบรก
แต่ว่ามันมันค่อยๆไปครับ
อ่าฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ผมว่านะการใช้รถแบบนี้ ดีนะคนขับก็ไม่น่าจะเหนื่อยมาก
เลี้ยวขวาเลยครับ
แต่ว่า ได้กลับมาคือความประหยัดนะท่านผู้ชมครับ
ประหยัด
ประหยัด
พลังงานเหรอครับประหยัดเงิน
ประหยัดพลังงานใช่ครับ
ประหยัดเงิน
ประหยัดเงินด้วยประหยัดพลังงานด้วยเพราะอย่าง
นี่เขาทำเขาทำสนามให้ให้ขับ ก็เพราะว่าเขาอยากให้ดูความคล่องตัว
ตรงนี้นะครับ
ว่าเป็นหัวลากใช่ครับ แต่ว่าสาวเยอะหน่อยนะที่ซ้ายแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยอ่าเลี้ยวขวาเลยอ่ะ กระจกเอาแล้วก็
อ้าย
ขับให้มันนิ่มๆหน่อยครับพี่
<laughs> ไม่เป็นไรครั้งแรกถือว่าดีครับ
นี่ฮะ
ดีนะครับ
โอ้โหนี่ฮะผมว่ามุมมองมันรอบคันนี้ใหญ่มากเลยนะ
เป็นไงครับทัศนวิสัยโต้ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ทัศนวิสัยใหญ่
กระจกกระจกครับมุมมองใหญ่มาก
อ๋อใหญ่จริงครับใหญ่
นี่ฮะนี่
เวลาขับเดินหน้ากับถอยหลังเนี่ยเวลาไม่มีหัวขับปกติ แต่ถ้ามีลูกพ่วงนะครับ เวลาเราถอยหลัง ถอยขวาต้องหักซ้าย ถอยซ้ายต้องหักขวา
อันนี้เสียงอะไรกึกกักกึกกักนะฮะ
อ๋อมันเป็นชุดเพลาหลังครับ
อ๋อ
แค่นั้นเองครับกึกกักกึกกัก ปกติ
นี่ฮะ
ไปอีกรอบไป
ไปดิ
เดินเลย
นี่ฮะ
สองครับ
หัวลาก
รอบแรกยังไม่เนียนรอบนี้ต้องเนียนแล้ว
เกียร์ของเขามันก็จะมีหก speed ด้วยนะท่านผู้ชมครับใช่ไหมเข้า manual ได้
ใช่ครับผม
นี่ฮะเข้าโหมด manual ได้ข้อดีของการใช้เกียร์ manual ก็คือ เขาบอกว่าเวลาที่ขึ้นเขาหรือว่าเนินชันอะไรพวกเนี้ย
เราล็อกไว้ที่เกียร์ได้
เราล็อกเกียร์ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ มันก็จะดีนะครับเพราะว่ารถพวกนี้อย่าลืมว่าเขาเป็นรถบรรทุก มันหนัก เวลาที่ของหนักๆแล้วต้องไปเจอเนินชันหรืออะไรเงี้ยเขาสามารถขึ้นได้ยังมี อ่า diff lock ด้านหลังด้วยนะนี่ฮะ กดตรงนี้สวิตช์ตรงนี้ใช้ได้เลยโอ้โหแต่แบตเตอรี่ดิชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งไกลสามร้อย กว่ากิโลเมตรผมว่าก็โอเคนะแต่จริงๆเนี่ยได้สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ใช่ไหม การชาร์จหนึ่งครั้งผมว่าโอเคอยู่
เพราะอ่าเขาเคลมไว้ว่ารถปกติเนี่ยก็คือเป็นดีเซลเนี่ยจะอยู่ประมาณ สาม กิโลเมตรต่อลิตร แต่คันนี้มันจะได้ถึง หก เลย ประมาณ หก กิโลเมตรต่อต่อต่อลิตรต่อการชาร์จยกตัวอย่างเช่นไป
อือฮึ
หนึ่งพันกิโลไปหาดใหญ่อย่างเงี้ย
อือฮึ
หนึ่งพันกิโลเนี่ยเราเติมน้ำมันรถปกติเนี่ยสองหมื่นคันนี้จะเหลือแค่ หกพัน แต่จะเสียเวลาในเรื่องการชาร์จครับ
อืมโอ้โหเบรกดีมากนะท่านผู้ชมครับ กดปั๊บอยู่ปุ๊บ โอ้โห
เป็นไงเบรกหนึบหรือว่าหน่วงหรือว่า
เบรกเขาเป็นเบรกลมเนี่ย
ใช่เป็นลมครับ
ใช่เวลากดแล้วมันปึ๊กเลย
มัน อาการเบรกลมนี่มันแตกต่างกับรถปกติที่เราขับยังไง
มันดันแรงอ่ะอันเนี้ยกดแล้วมันปึ๊กเลยอ่ะ
มันดันยังไงมันดันเท้าเราหรือว่ามันดัน
ใช่ครับ เวลาเรากดลงไปแล้วมันมันจับทันทีเลย
ถามว่าทำไมต้องใช้อ่าเบรกลม
วืบ
เพราะว่าน้ำหนักบรรทุกไงพี่ ถ้าใช้ดิสเบรกเนี่ยก็คือจานเนี่ย
ไม่ไม่ไหว
ไป
เปอร์เซ็นต์ที่มันจะแตกมันจะ
ใช่โอกาสมันเราลงเขาอะไรพวกนี้
ด้วยความนี้มันหนักนะ
ต้องเบรกอะไรพวกนี้ ใช่ครับ
ผมว่าที่ทดสอบกันแบบถึงขั้นที่
ตามมาที่
ไอ้นี่เลยนะทั้งรถสิบล้อทั้งอะไรนี่มากันหมดแล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปขับอีกคันก็คือจะเป็นรถบัสครับ
อ่าเดี๋ยวเราพี่
ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่บนรถบัสครับเป็นรถบัสไฟฟ้าของ
เราพี่กับโต้
Next Point ครับอันนี้เป็น อ่า อันนี้ฮะ อี วี City Bus นะฮะขนาดตัวรถก็แปดเมตรครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนนะหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงนี่ชาร์จหนึ่งครั้งก็ได้ร้อยกิโลประมาณนี้เดินทางต่อหนึ่งวันผมว่าก็เพียงพอนะ ที่จะใช้เดี๋ยวเราจะไปลองขับด้วยแล้วก็ลองเป็นผู้โดยสารด้วยฮะวันนี้ครบเลยมีพี่เจี๊ยบมาด้วยครับพี่กวางก็มาด้วยครับ นี่ฮะของเส้นทางยานยนต์ด้วยแล้วก็เส้นทางยานยนต์อีกคนกำลังขับอยู่ด้วย นี่ฮะ ตอนนี้มันเป็นพลังงานทางเลือกที่น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครจะไปใช้เนี่ยผมว่าน่าเหมาะเลยนะเพราะว่ามันจะช่วยลดต้นทุนเรื่องค่าใช้จ่าย หนึ่งเลยคือเรื่องค่าน้ำมันลดแน่ๆฮะแล้วก็ค่า maintenance ต่างๆลดแน่ๆแล้วที่สำคัญคือ ไฟฟ้าเขาจับมือกับ อี วี Anywhere ครับเวลาที่ชาร์จไฟเขาเนี่ยเขาจะมีฮับของเขาอยู่สำหรับชาร์จไฟแล้วถ้าเกิดมันหมดกลางทางเขาบอกว่ามีรถที่จะเอาแบตเตอรี่เนี่ยวิ่งไปชาร์จระหว่างทางได้ด้วยนะอันนี้ดีเลยนะยิ่งถ้าใครใช้และที่สำคัญคือขับในเมืองดีมากเพราะว่า พลังงานสะอาดผมก็อยากให้จริงๆแล้วเนี่ยรถที่เป็นรถสาธารณะจริงๆก็ควรจะใช้นะเพราะว่ามันจะได้ ไม่สร้างมลพิษครับ เดี๋ยวนี้ก็ลองนั่งไปก่อนครับ
โอ้ ตากล้องมันจะล้มอย่างที่ผมบอกพี่เหยียบเหยียบ
สิ้นสุด การทดสอบแล้วครับนี่ฮะทั้งรถบัสแล้วก็รถบรรทุกครับทั้งสองรุ่นนี้ต้องบอกว่าคือเรื่องความคุ้มค่าได้ภาษีคืนต่อปีเนี่ยก็เป็นแสนอยู่นะก็ห้าปีก็เป็นล้านเลยนะท่านผู้ชมครับรวมถึงประหยัดเรื่องพลังงานเรื่องการ maintenance ต่างๆครับผมว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยเหมาะสำหรับธุรกิจที่ ใช้เส้นทางที่เป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะ routine นะค่อนข้างประจำครับก็ระยะทางร้อยกิโลของรถบัสแล้วก็สามร้อยกิโลสำหรับรถบรรทุกผมว่าก็น่าจะเพียงพอครับที่เหลือก็ต้องลองคิดคำนวณแล้วก็ลองมาสัมผัสว่ามันเหมาะกับธุรกิจของท่านหรือเปล่าครับที่เหลือต้องตัดสินใจกันเองนะท่านผู้ชมครับวันนี้ไปก่อนครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยครับ